ลอตเตอรี่พลัส ลอตเตอรี่พลัสมีรางวัลที่หนึ่งทุกงวด
มีชายที่ไหนไม่รู้อะค่ะ อยู่ดีก็เดินมาเปิดประตูไล่หนูลงจากรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบให้แบบออกไปแบบ get out อะไรเงี้ย พูดอังกฤษสลับกับจีน
สลับ
เขาก็เลยเข้ามาในตัวรถ แล้วก็พยายามที่จะปีนมาฝั่งคนขับ
อืม
ซึ่งก็แบบยื้อกันในรถ แต่ว่ามีแบบแย่งสู้กันในรถ
เซลล์ขายโคมไฟผวาชาวต่างชาติบุกเข้ามาหวังชิงรถ ต้องต่อสู้ปกป้องตัวเอง เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามกันได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
ก็วันนั้นคือหนูกำลังจะไป present งานที่บริษัทแห่งหนึ่งอะค่ะ ไปหาลูกค้าแล้วก็พอไปถึงก็ขับรถเข้าไปจอดในลานจอดรถของบริษัทปกติ
ค่ะ
เราก็กำลังจะเก็บของเตรียมของลงจากรถแต่ยังไม่ดับรถนะคะ แล้วก็มีชายที่ไหนไม่รู้อะค่ะ
อืม
อยู่ดีก็เดินมาเปิดประตู แต่ว่าเปิดฝั่งคนนั่งข้างคนขับ
อืม
เปิดประตูแล้วก็พูดเป็นภาษาอังกฤษอะค่ะว่าแบบไล่หนูลงจากรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบให้แบบออกไปแบบ
อืม
get out อะไรเงี้ยพูดอังกฤษสลับกับจีน
สลับ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ตอนนั้นเราก็ no เราก็ปฏิเสธอย่างเดียวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทางเขาเหมือนเขาเห็นว่าหนูแบบไม่ยอมลงจากรถแล้ว เริ่มแบบขัดขืนหรืออะไรเงี้ยเขาก็เลยเข้ามาในตัวรถ แล้วก็พยายามที่จะปีนมาฝั่งคนขับ
อืม อืม
เพื่อที่จะแบบฉุดกระชากดึงกุญแจรถ
ค่ะ
ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็แบบยื้อกันในรถอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทางหนูเองก็เลยเปิดประตูรถฝั่งคนขับอะค่ะ พยายามที่จะแบบดึงเขาออกจากรถแล้วก็ตะโกนให้คนมาช่วย
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็มีพี่ๆที่บริษัทก็วิ่งกันเข้ามาช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่ได้เข้ามาชกเข้ามาต่อยอะไรอย่างงี้ก่อนนะคะ แต่ว่ามีแบบแย่งสู้กันในรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนที่มีคนเข้ามาช่วยคือทุกคนเหมือนล้อมเขาไว้อะค่ะ
อืม
แล้วเขาก็พยายามที่จะเดินเข้าไปทำร้ายคนที่เข้ามาเขาจะเข้ามาช่วยหนูอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ต่อยกันนะคะ ใช่ค่ะ
แล้วเขาบาดเจ็บได้ยังไงรู้ไหม
ไม่ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะช่วงชุลมุนกันที่เขาพยายามที่จะมาล็อกตัว เพราะว่าเขาดิ้นน่ะค่ะ เขาดิ้นไม่ยอมให้ล็อกไม่ยอมให้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็พยายามที่จะหนีออกจากประตูรั้วอะไรเงี้ย
อ่าแล้วจนแล้วก็จนกระทั่งเขาก็พวกเขาช่วยกันจับไว้ได้
ใช่ค่ะจน
จับไว้ได้ตำรวจมา
ใช่ค่ะจนพี่ๆเขาแบบช่วยกันรวบตัวแล้วก็รอตำรวจมา
ซึ่งจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ เซลล์สาวเนี่ยก็เป็นกังวลค่ะว่าจะไม่สามารถเอาผิดผู้ก่อเหตุได้ และกลัวถูกดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายผู้ก่อเหตุ เพราะชาวต่างชาติได้รับบาดเจ็บบริเวณหว่างคิ้วค่ะ
เอ่อตำรวจเขาก็ให้เราไปเอาภาพหลักฐานกล้องวงจรปิดของบริษัทมาให้ ใช่ค่ะเพื่อมาเป็นหลักฐานว่าแบบเราโดนในแบบลักษณะนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพาคนร้ายไปทำแผลเขาบอกพาคนร้ายไปทำแผลแล้วก็จะพาไปตรวจว่า ไปตรวจที่ศรีธัญญาว่าเขาสติดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วสิ่งที่กังวลใจที่เรามาร้องเรียนเขาเนี่ยเราจะต้องการจะช่วยเหลือยังไงครับ
คือตอนนี้หนูไม่รู้ว่า เอ่อเขาเป็นคนต่างชาติไม่รู้ว่าสามารถแบบเอาผิดกับเขาได้หรือเปล่าพวกค่าเสียหายหรือว่าค่าอะไรพวกเนี้ยค่ะว่าหนูแบบสามารถร้องเรียนที่ใครได้บ้างใครสามารถรับผิดชอบได้บ้างแล้วก็ อย่างเขามีบาดแผลอะไรเงี้ยค่ะหนูไม่รู้ว่าแบบมันจะกลายเป็นแบบ โดนข้อหาหนูกลายเป็นโดนข้อหาทำร้ายร่างกายเขาด้วยหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยค่ะ
แต่ยืนยันว่าตัวเราไม่ทำร้ายร่างกายใช่ไหม
ไม่ค่ะแค่มีแบบตามคลิปในกล้องวงจรปิดเลยค่ะ
แต่
ก็ตอนนี้ได้รับบาดเจ็บแค่เหมือนบริเวณหว่างคิ้วมีรอยแตกเฉยๆอะค่ะแล้วก็เหมือนน่าจะพาไปเย็บแล้วก็ล่าสุดเมื่อวานเนี่ยทางตำรวจ เอ่อทางตำรวจที่หนูไปดำเนินคดีอะค่ะเขาก็โทรมาแจ้งว่าตอนนี้คนร้ายนอน นอนพักอยู่ที่โรงพยาบาลรักษาตัวอยู่เขาก็บอกว่าก็ต้องพาคนร้ายรักษาตัวก่อน ใช่อย่างเดียวเลยค่ะหนูก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อข้อหาชิงทรัพย์ก็คือแยกไปคดีหนึ่งส่วนข้อหาทำร้ายร่างกายเดี๋ยวก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีอะไรเงี้ย
ทำร้ายร่างกายหมายความว่าทำร้ายร่างกายผู้ผู้ต้องหานะ
ใช่ค่ะหนูก็เลยแบบยืนยันกับเขาเขาก็เลยให้หนูไปหาหลักฐานว่าแบบว่าว่าเราไม่ได้ทำร้ายร่างกายคนเขาอาจจะโดนตอนที่มารวบหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็เลยให้หนูไปหาหลักฐานกล้องวงจรปิดมาให้เขาอะไรเงี้ย
ส่วนตัวยืนยันเราไม่ได้ไปตีอะไรเขาใช่ไหม
ไม่ตีแน่นอน
ทางนี้นะคะทางสายไหมต้องรอดได้ประสานไปที่ผู้กำกับสน.ทุ่งสองห้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยลงไปตรวจสอบในเรื่องของคดีเพื่อช่วยเซลล์สาวรายนี้แล้วค่ะ
ก็เบื้องเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวคงต้องประสานไปที่สน.ทุ่งสองห้อง หรือให้ท่านผู้กำกับลงตรวจสอบในเรื่องของคดี นะครับ ว่าเรื่องนี้ก็ดูค่อนข้างที่จะ แปลกๆอยู่เหมือนกันถ้าถ้าจะมาดำเนินคดีกับผู้เสียหายอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ตรวจสอบในเรื่องของวีซ่าของชาวต่างชาติท่านนี้ ตรวจสอบประวัติเผื่อจะเป็นผู้ป่วยหรือยังไงไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องตรวจสอบอีกทีนะครับ แต่คลิปก็คงเห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าหวังประสงค์ที่จะชิงทรัพย์อย่างที่ผู้เสียหายเขาเล่า ในส่วนเรื่องของทรัพย์สินเนี่ยก็เดี๋ยวต้องดูว่าถ้า เป็น มาอยู่ถูกต้องในประเทศไทยก็สามารถดำเนินคดีได้อยู่แล้ว ภายใต้กฎหมายไทยนะครับ แต่ในส่วน เรื่องเจ็บป่วยของเขาก็อีกส่วนหนึ่งเพราะตอนนี้เขาอยู่ระหว่างการเจ็บป่วย ก็ต้องไปรักษาตัวก่อนรักษาตัวเสร็จก็เดี๋ยวค่อยมาดำเนินคดี
ลอตเตอรี่พลัส ลอตเตอรี่พลัสมีรางวัลที่หนึ่งทุกงวด
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ